ห้วยกุบกับ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่
เดือนมาเดือน มาเดือนมีนาแล้วกลับเดือนมีนา
วันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกเจ็ด
เนี่ยปีใหม่
กินข้าวต้มยามเช้า ก็สองก็สอง
และอีนู่นแม่ใครอ่ะ อีนี่ลูกกูอ่ะแล้ววันนั้นที่กูช่วยอ่ะ
วันนี้วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ตลาดเจนสิริแยกเจสัตหีบชลบุรี งานวันเกิดหนูเอง เย้รักนะคะ
เห็นไว้แล้ว
เดือนสิบห้าวันนะครับ
น้องนุ่น
วันที่สิบห้าเจอกันตอนแรกจะเข้า
นางเอกเสียงละมุน
จะเข้าวันที่สิบหกพอดี
น้องนุ่นยาดา
ลุงเขาบอกว่ามีอีกคืนนึงวันที่สิบห้า
แล้วก็สิบสี่เขาเล่น
วัดศรีสโมสร
โอกาส
คลองเจ็ดธัญญะ
เล่นเล่นเรื่องชาววัดของพี่
เล่นเรื่องขุนโจรอเวจีป่ะ
สิบห้าแล้วกันอีกวันหนึ่งสิบห้าคืนนี้จะร้องเพลงอะไร
ใช่ป่ะ ไอดอนไอแดง เรื่องเดียวกันป่ะ
ได้ได้ครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะร้องได้เปล่าเพราะว่า
เมื่อคืน เมื่อคืนนพรัตน์จะเล่น
วัดเป็นวัดหลวง
อ๋อเหรอ
เอาโมโตมาเป็น
เออใช่เนาะ
แล้วเขาจะให้เล่นแบบ
คุณพระไง
ไม่ไม่ยากสลบไปเล่นแบบคุยกัน
อ่ะให้รางวัล
อืม
ค่ะหนูกลับก่อนนะ
จ้ะ
จ้า
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
ขอเดชะพระยาค่ะณบัดเวลานี้ พวกเราถูกลักลอบ เผากองค่ายแล้วพะยะค่ะ
จริงเหรอ
เหมือนที่จะเด่นว่าไว้เลยพระองค์ท่าน
ไอ้เชื้อเลย อย่ารอช้าเลย สั่งให้หน่วยตองอู ถอนทัพก่อน
ไฟไหม้แล้วพะยะค่ะแล้วกองค่ายไฟไหม้แล้ว
ไฟไหม้กองค่ายตองอูประเทศแล้วครับดังคำที่เจเน็ตที่บอกเอาไว้นะครับ อย่าตั้งกองค่ายในป่าทึบนะครับ
ไปทหาร ไล่ล่า
ลมทะเลกำลังหวนขึ้นฝั่ง
ฆ่าทหารชาวตองอูประเทศให้ตายสิ้น
ผู้ชมครับ ทหารแห่งตองอูประเทศล้มตาย นักแสดงยังออกไม่หมดนะครับผู้ชมที่เคารพ นักแสดงยังออกไม่หมดนะฮะ
ไอ้ร่วมอะไรมึงจะมาเที่ยว
เนี่ยอำเภอวัดสิงห์เว้ยชัยนาทวันที่เจ็ดตุลา สองห้าหกหนึ่งเมื่อคืนไปดูลิเกมาเว้ย นอนบ้านแฟรงค์แอร์เย็นสบาย เช้าพามาเลี้ยงข้าวมันไก่
ไอ้แฟงไอ้แฟงพามาเลี้ยงข้าวมันไก่
เออ
ยินดีต้อนรับค่ะ
นะพวกมึงก็มาได้นะโทรหามันเลย อ้าวจานเมาจานรั่ว นี่ผอแฟรงค์ อำเภอวัดสิงห์เว้ยเฮ้ยกูถอดแว่นก่อน เดี๋ยวจะแก่เกิน
ไอ้ร่วมอะไรมึงจะมาเที่ยว
เนี่ยอำเภอวัดสิงห์เว้ยชัยนาทวันที่เจ็ดตุลา สองห้าหกหนึ่งเมื่อคืนไปดูลิเกมาเว้ย นอนบ้านแฟรงค์แอร์เย็นสบาย เช้าพามาเลี้ยงข้าวมันไก่
ไอ้แฟงไอ้แฟงพา